โอ้ชา ครับ โห คุณมิกครับ ผมเห็นคุณมิกนั่งคิดสูตรอาหารมา3 วันแล้วคุณมิกยังคิดไม่ออกเลยครับ
ใช่สิครับพี่คัตเตอร์ อาจารย์เขาบอกว่าเอาเมนูที่มันแปลกใหม่แล้วก็สร้างสรรค์นะครับนี่ยังคิดไม่ออกเลยครับเนี่ย
แปลกใหม่และสร้างสรรค์เหรอครับ เอางี้ไหมครับ เฮียผัดชา กิ้งก่าทอดกระเทียม ชิคเกียมสามรส
โอ้โหพี่โป่งครับมันไม่ผ่านตั้งแต่เฮียผัดชาแล้วครับโอ้แล้ว
โอ้ย
พี่กล
ครับ
ไปทำอะไรมาครับเนี่ยตัวเปื้อนมอมแมมเงี้ย
ก็พี่สกลเนี่ยลงไปจับโปเกมอนในคลองมานะเว้ย
โอ้
ยไอ้โป่งเชื่อป่ะในคลองบ้านเรานี่ติดตัวปิกาจูด้วยนะเว้ยเฮ้ยจะกระโดดลงไปนี่ไปเจอผักตบชวาเหลืองเข้าโอ้ยกว่าจะว่ายแหวกไม่ได้ไปจับตัวโปเกมอนขึ้นมา <laughs> เอาซะเปียกปอนเชียว
พี่โป่งครับลูกโป่งว่านี่เลยในชักโครกมีตัวหนึ่งครับลูกโป่งเจอ
ก้อนไฟเหรอ
ขี้นี่แหละครับ
ขี้ไฟอ่ะ
ขี้คนนี่แหละ บอกให้ไปล้างห้องน้ำมันไม่ล้างเลยไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปในห้องน้ำแป๊บนึงเผื่อเจองูหลาม ดุนขนาดนี้นะกูจะขยำให้แตกคามือ
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เอ้า พี่ตะโกน นี่ ทำไมตัวมอมแมมขนาดนี้
คือ พี่ตะโกนเขาบ้าจับโปเกมอนอยู่อะครับเนี่ยแล้วมาว่าลูกโป่งมันยาอ่อนตัวเองเลยไม่เลิกเลย
อย่ามาดูถูกกันนะเว้ยไม่เหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยแกเล่นอย่างบ้าคลั่งส่วนฉันน่ะมีสติไอ้น้อง
โอ้โห แหมพี่ตะโกนครับนี่ขนาดมีสตินะครับยังโดดลงคลองดังตุ้มถ้าเกิดไม่มีสตินี่ไม่ปีนเสาไฟฟ้าเลยครับ
ที่คุณมิกพูดก็ถูกหรือว่าโปเกมอนจะอยู่บนเสาไฟฟ้าวะ
โอ้ยนี่พี่ตะโกนหยุดเลยนะถ้าพี่ตะโกนเล่นเกมในเวลางานแม่จะควงคุณลินให้ตัดเงินเดือน
ฟ้องไปเลยให้ไม่กลัวหรอกวันนี้นะฉันตั้งใจแล้วว่าจะจับปิกาจูให้ได้หลายๆตัวเลยบอกแค่นี้ ปิกาจู
พี่ตะโกน ปิกาจูมันจะไก่
เอาเหรอ
เดี๋ยวมันกู้กู้กู้กัน
เป็นบ้าไปหนักแล้วเนี่ย
เฮ้ยนั่น
อะไร
นี่
อะไร
ซากุระโบซากุระเดี๋ยวแป๊บ เฮ้ยซากุระอยู่หลังกำแพงเอาแล้วมึงเอ้ยงามไส้แล้วเดี๋ยวไปดักโปเกมอนกันเว้ยเฮ้ย โอ้โห
อะไรอ่ะ
แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอต
คอยดูนะแม่จะฟ้องคุณลิน
มาแล้วมาแล้ว
พี่ตะโกนทำอะไรอ่ะอะไรเนี่ย
พี่ตะโกน
อะไร
ทำอะไร
ทำอะไร
เอาจะข้ามไปจับโปเกมอนดิวะ
นี่ข้ามไปจับบ้านป้าแจ่มป้าแจ่มเขาก็ด่าหรอก
ไอ้บอกมาจับให้หน่อยลูก
เอาจริงอ่ะ
ลงมือพี่ลงมือประจำด่าน
เฮ้ยไม่ด่าหรอกเว้ยนี่แป๊บเดียวไอ้เหี้ยเดี๋ยวจับโปเกมอนได้เดี๋ยวปีนกลับมาเอาอะไรไป
โอ๊ย
พี่ตะโกนระวังนะ
ดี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 
โอ้โห เป็นเอามากนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหแล้วไปบ้านป้าแจ่ม
ไอ้ป้องเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอโปเกมอนนะครับ
หมาป้าแจ่มนี่แหละ